ดูความคืบหน้ากันหน่อยนะคะว่าณเวลานี้มีความคืบหน้ามุมไหนบ้างโดยเฉพาะบรรดาผู้เสียหายคุณผู้ชมคะมีคนไทยที่อยู่ต่างแดนต่างประเทศจากทั่วทุกมุมโลกเลย
ครับ
เขาเคยลงทุนกับ The iCon แต่เขารวมตัวกันเพื่อที่จะเอาผิดกับ The iCon นะคะตอนนี้เห็นบอกว่าจาก ยี่สิบ ประเทศทั่วโลกแจ้งความจำนงนะคะ ดำเนินคดีล่าสุดยอดผู้เสียหายอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง คน
ครับ
มูลค่าความเสียหาย สามพัน ล้านบาทนี่เอาเฉพาะคนไทยที่อยู่ในต่างแดน คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ทางหนึ่งในผู้เสียหายนะคะเป็นคนไทยอยู่ต่างประเทศค่ะก็คือคุณนินเขาเปิดร้านขายของชำอยู่ที่ฮ่องกงรับสินค้าจากไทยไปขายเขาก็ให้ข้อมูลนะคะว่าถูกแม่ข่ายอักษรย่อจอจานชักชวนให้ลงทุนแล้วเขาเห็นว่ามันเป็นธุรกิจที่น่าเชื่อถือมีป้ายโฆษณาขนาดใหญ่หลายแห่งในไทยก็เลยลงทุนเปิดบิลค่ะเป็นสินค้าคอลลาเจนเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วจำนวนสองบิลมูลค่ารวมกว่า ห้าแสน บาทนำสินค้ามาขายที่ฮ่องกงและก็ยังชวนเพื่อนอีกสามคนมาลงทุนด้วยรวมมูลค่ากว่าสองล้านบาทแต่ไม่สามารถขายสินค้าได้ ด้านตัวแทนผู้รวบรวมผู้เสียหายที่เป็นคนไทยอยู่ในต่างแดนคือคุณอิทธิเดชธเนศวัฒนะ บอกว่าตอนนี้ผู้เสียหายนะคะมากกว่ายี่สิบประเทศกระจายอยู่ในเอเชียยุโรปแล้วก็อเมริกา
ซึ่งคนไทยได้รับความเสียหาย จากการร่วมลงทุน ในบริษัทดิไอคอนนะฮะในฐานะที่เป็น dealer
ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนไทยที่ไปแต่งงานกับชาวต่างชาติบางคนก็ชักชวน
ได้รับความเสียหาย หลายแสน
จากได้รับการชักชวนจากญาติชาวต่างชาติให้มาลงทุน
และจ่ายสินค้าไม่ครบถ้วนด้วยนะครับสมัครสมาชิกได้รับสินค้าไม่ครบถ้วน
รวมไปถึงมูลค่าความเสียหายตอนนี้กว่ายี่สิบล้านบาทแล้ว ยอดสะสมผู้เสียหายที่เข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนช่วงระหว่างวันที่
ประกอบกับ การปันผลแบ่งกำไรของทางบริษัทที่เคยสัญญากันไว้
สิบถึงยี่สิบเจ็ดตุลาคม
ก็
มีผู้เสียหายนะคะ
ได้รับแบบขาดทุนเป็นจำนวนมาก
ที่แจ้งความเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสองคนค่ะ
นอกจากนี้ครับตัวผมเองก็ยังเป็นผู้รับมอบอำนาจจาก
มูลค่าความเสียหายตอนนี้เกี่ยวกับดิไอคอนนะคะ
คนไทย นะครับ
สองพันเก้าร้อยสิบแปดล้านบาทแต่สอบปากคำผู้เสียหายไป
ในประเทศอิตาลี
ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนก็ยังคงเหลือผู้เสียหายที่รอการสอบปากคำอยู่ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม คนค่ะ
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะทางด้านพันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำโฆษกกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะบอกว่ายังไม่ได้รับข้อสั่งการพิเศษจากอธิบดี
ก็วันนี้ท่านอธิบดีก็เรียก เชิญท่านผู้อำนวยการกองนะครับที่เกี่ยวข้อง ในเรื่องของอาชญากรรมทางเศรษฐกิจมาประชุม
ดีเอสไอนะคะ โดยจะปกติแล้วเนี่ย
เพื่อกำหนดแนวทางการทำงานกรณีถ้าคดีเรื่องดิไอคอนเนี่ยเกี่ยวข้องเข้ามาดำเนินการภายใต้พระราชบัญญัติการสอบสวนคดีพิเศษ
คือเขาจะต้องมี หนังสือแจ้งพฤติการแห่งคดีมาก่อน จึงจะมีข้อสั่งการได้
สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
เนื่องจากในการรับคดีพิเศษเนี่ยต้องเข้าคณะกรรมการกลั่นกรอง
นะครับในเบื้องต้นวันนี้เนี่ยได้มอบหมายให้กอง คดีธุรกิจการเงินนอกระบบเนี่ย
ซึ่งมีความชัดเจนแล้วนะคะ
มีหนังสือประสานไปยัง
คดี The iCon Group นั้น
ทราบนะครับเพื่อทราบประเด็นของการสอบสวน
เดี๋ยวจะมีการแถลงค่ะคุณผู้ชมซึ่งทราบว่า
ที่จะเป็นข้อมูลตั้งต้นในการที่จะพิสูจน์
ช่วงสายวันนี้
การ
อืม
ทาง ดีเอสไอเขาจะมีการประชุมกันนะคะ
ดำเนินการที่เกิด ซึ่งก่อนหน้านี้อัยการ
ครับ
เพื่อเตรียมรับคดี
ทหารเนี่ยใช้การประสานข้อมูลโดย
The iCon มาดูแลซึ่งจะเป็นคดีพิเศษค่ะ
ต่างคนก็ต่าง ว่า ทำหน้าที่แต่วันนี้ก็จะมีหนังสือประสาน
ขณะเดียวกันนะคะอดีตสามีของนางสาวกฤษอนงค์สุวรรณวงศ์หรือคุณพัฒน์
เบื้องต้นตำรวจบอกว่ายังอยู่ระหว่างรวบรวม
เจ้าของเพจกฤษอนงค์ต้านโกงซึ่งเธอก็ถูกกล่าวหานะคะอยู่ปรากฏในคลิปเสียงโทรศัพท์มือถือของบอสพอที่ไปเรียกรับผลประโยชน์อะไรนั่น ซึ่งความคืบหน้าเบื้องต้นเจ้าตัวยืนยันนะคะว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเรียกทรัพย์บอสพอลจะสิบล้านบาทหรือจะอะไรที่ถูกกล่าวหาไปหักหัวคิว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เธอก็ออกมายืนยันแล้ว
ครับ
แต่โดยตำรวจยืนยันนะคะว่าคำให้การของอดีตสามี คุณกฤษอนงค์นั้นค่อนข้างเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีซึ่งพนักงานสอบสวนของกองบังคับการปปปก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงพยานหลักฐานฝั่งของผู้กล่าวหาโดยเฉพาะคลิปเสียงก็ทำให้ต้องใช้เวลาในการตรวจสอบค่ะจึงจะสามารถดำเนินคดีในล็อตถัดไปได้ถ้าฟังแบบนี้นั่นหมายความว่าพอทางอดีตของคุณกฤษอดีตสามีคุณกฤษอนงค์เขาให้ข้อมูลกับตำรวจ
ครับ
ก็อาจจะโยงไปสู่การออกหมายจับได้หรือไม่เดี๋ยวเรารอดูนะคะคุณผู้ชม
ครับอ่ะคุณผู้ชมฮะต่อเนื่องจากเรื่องของ The iCon นะฮะคุณผู้ชมฮะ The iCon Group เนี่ยกรณีการแอบเข้าไปที่ห้องสอบสวนเพื่อที่จะคุยกับโค้ชแลบเป็นโปรแกรมเมอร์ผู้ที่วางระบบให้กับบริษัท The iCon Group นี่แหละครับคุณอัจฉริยะเองนะครับก็ออกแถลงการฉบับที่สองก็บอกว่า
จึงมาร้องให้อธิบดีกรมสรรพากรเนี่ย
ตามที่สื่อมวลชนเนี่ยเกือบทุกฉบับ
ดำเนินการตรวจสอบภาษีย้อนหลังนะครับทั้งภาษีมูลค่าเพิ่ม
ได้ก๊อปปี้ข่าวว่าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะฮะเรือนจำพิเศษกรุงเทพได้เล็งคาดโทษนายอัจฉริยะปมละเมิดพื้นที่เรือนจำโดยใช้ข้อความอันเป็นเท็จว่าเข้าไปในห้องสอบสวนโดยวิธีตีเนียนเข้าไปร่วมรับฟังการสอบสวนโดยมิชอบด้วยกฎหมายและผิดระเบียบกรมราชทัณฑ์แล้วก็อ้างว่ารักษาราชการผู้บัญชาการพิเศษ
ภาษีรายได้บุคคลธรรมดา ซึ่ง นุชบางเตยเนี่ยมีทรัพย์สินมากกว่า
เรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยได้ให้ข่าวนะครับตรวจสอบแล้วคุณอัจฉริยะบอกแบบนี้ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดนะครับ
นะครับ สามร้อยล้านเช่นเดียวกัน แม่ตั้งนะครับ จึงมาร้องให้อธิบดีกรมสรรพากร
เขาเนี่ยเข้าไปในห้องสอบสวนของ
ดำเนินการตรวจสอบภาษีย้อนหลัง
อ่าเนี่ยฮะ
ทั้งภาษีมูลค่าเพิ่ม
ของเรือนจำเองได้มีการทำหนังสืออย่างถูกต้องแล้วก็ได้รับอนุญาตจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้ว
ภาษีรายได้บุคคลธรรมดา ครับแล้วก็รวมถึง ผู้ตรวจสอบบัญชี นะครับที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องในการ
หาใช่เป็นการตีเนียนตามที่สื่อมวลชนเนี่ย
ตกแต่งบัญชี
ลงข่าวแต่อย่างใด
แล้วก็รวมทั้งเจ้าที่กรมสรรพากรที่
การลงข่าวเท็จหรือ Fake News นะครับจะทำให้คุณอัจฉริยะเองได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรง
ที่มีการ รับชำระภาษีที่ เชื่อว่าน่าจะมีการ
ถูกดูหมิ่นเกลียดชังจากพี่น้องประชาชนที่ได้อ่านข่าวนี้จากสื่อมวลชนที่ลงข่าวครับเนี่ยฮะข้าพเจ้านายอัจฉริยะขอยืนยันว่าหากทำผิดกฎหมายขอให้กรมราชทัณฑ์เนี่ยดำเนินคดีตามกฎหมายกับข้าพเจ้าได้เลยนะครับคุณผู้ชมอ่ะ
ร่วมกันให้การช่วยเหลือ นะครับบางเตยให้เสียภาษี น้อยลงหรือเสียภาษี นะครับ ก็ก็เราก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของบริษัท ของนุชบางเตยแต่ละบริษัทแล้วก็
ที่สำคัญคุณผู้ชมฮะนอกจากนี้วันนี้เองนะฮะ
รายได้การเสียภาษี
รักษาราชการแทนอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า
รวมทั้ง ทรัพย์สินที่นุชบางเตยเนี่ยนะครับ
ดี เอสไอนะครับก็บอกว่า
ได้มีการแสดงอยู่ใน สังคมออนไลน์
วันนี้ช่วงบ่าย
นะครับโดยเฉพาะมีบ้าน
จะมีการเดี๋ยวต้องดูอีกทีนะครับดูความชัดเจนเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยยังไม่ได้รับการประสานจากทางตำรวจนะครับว่าจะรับคดีนี้เป็นคดีพิเศษหรือไม่เดี๋ยววันนี้ช่วงบ่ายน่าจะมีความชัดเจนครับหากตำรวจตรวจความเรียบร้อยของคดีแล้วก็จะส่งมอบเอกสารสำนวนทุกคดีที่ ดี เอส ไอ เนี่ยทันทีหลังจากนั้นจะเข้าไปดูเนื้อหารายละเอียดของเอกสารทั้งหมดก่อนนะครับจึงจะสามารถประกาศรับเป็นคดีพิเศษได้อันนี้พูดถึงทางด้านของ
นุชบางเตยเนี่ยมีทรัพย์สินมากกว่า
ดี เอส ไอ ต่อนะครับเนี่ยฮะ
สามร้อยล้านเช่นเดียวกันกับของ
รักษาราชการแทนอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ
แม่ตั้งนะครับ
ดี เอสไอก็บอกนะครับวันนี้ตอนบ่ายๆนี้แหละครับ
จึงร้องให้อธิบดีกรมสรรพากรเนี่ย ดำเนินการตรวจสอบภาษีย้อนหลัง
จะประสานกับกองปราบรับสำนวนคดีของ The iCon Group เนี่ยนะฮะมีการตรวจหลักฐานหลักฐานต่างๆเนื้อหารายละเอียดต่างๆด้วยนะครับ
นะครับทั้งภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีรายได้บุคคลธรรมดา แล้วก็รวมถึง ผู้ตรวจสอบบัญชี ที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องในการ
แต่เชื่อว่าเร็วๆนี้จะสามารถประกาศเป็นคดีพิเศษได้อย่างเป็นทางการ
ตกแต่งบัญชี แล้วก็รวมทั้งเจ้าที่กรมสรรพากรพื้นที่
เพราะมีผู้เสียหายเนี่ยจากทั่วประเทศจากทั่วโลกด้วยนะครับแล้วก็มีการประสานไปยังตำรวจอาจจะขอใช้กฎหมายอำนาจเนี่ยฮะ
ที่มีการ รับชำระภาษีที่ เชื่อว่าน่าจะมีการ ร่วมกันให้การช่วยเหลือ นะครับนุชบางเตยให้เสียภา
ให้ตำรวจรับคำร้องทุกข์ของผู้เสียหาย แล้วก็ส่งมาที่ ดี เอส ไอ ตามที่ประชุมหารือร่วมกับทางด้านของคุณภูมิธรรมต่อนะฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งนะว่าเรื่องนี้จะเป็นคดีพิเศษหรือไม่นะฮะเพราะว่าถ้าหากว่าดูแล้ววันนี้มีคุณผู้ชมเนี่ยคอมเมนต์มานะฮะบอกว่าเรื่องของ The iCon Group ณตอนนี้ถือว่าคดีนั้นยาวจริงๆนะครับประเด็นณตอนนี้นอกจากว่าผู้เสียหายที่อยู่ในบ้านเราแล้วคุณผู้ชมนะฮะอย่างที่บอกไปมีจากต่างประเทศด้วยมูลค่าความเสียหายเนี่ยเกือบจะ สามพัน ล้านบาท หลายคนก็ถามว่าโอ้โหแล้วแบบนี้ยังไงต่อล่ะ
ค่ะ
ล็อตสองก็ยังไม่มาล็อตสามก็ยังไม่มาอีกนะฮะอยากรู้ความคืบหน้าและบอกได้เลยฮะมหากาพย์ยาวแน่นอนในเรื่องของคดีนี้นะครับ
เออ ค่ะ ค่ะ